เมนูเด็ดแล้วครับผม นี่ ลาบไก่ครับผม ลาบไก่ จัดเป็นเมนูเด็ดเลยนะ นี่ดู ผมลาบเองครับผม อันนี้เป็นส่วนสะโพกของมันเนาะ มา นี่เป็นน้ำต้มไก่ ซดน้ำต้มไก่หอมๆ ไปเลย ผักกับผักแกล้มมีตามนี้เลย ไม่ต้องมีอะไรมากครับผม มา เน้นแต่จิ๊นครับผม ผักไม่ต้อง มา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อ FC ทุกคน รถต่างเฟือง สาม สอง หนึ่ง มา ซดน้ำต้มไก่ อร่อยมาก